เล่นสนุกไหมคะ
กอกยิ้มหวานกอกยิ้มหวาน
สวยจังเลยเนาะอีมองบน
กอกยิ้มหวาน
อี
ค่ะ สวยๆค่ะ
ไปโรงพยาบาล
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
เยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วยกอกเยี่ยม
สนุกไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดหมามันเขา
หนุกไหม หนุกไหม
กอกหนุกไหมกอก นาราถามกอกสิหนุกไหม ถามพี่กอกสิ
นารามองหน่อยค่ะยี่ถูหอม โอ้ยเห็บ
โอ้แหบ
แหบ
โอ้แหบ
แหบ
เออไม่ใช่แหบหรอก
มันมีแหบด้วยดิ แหบเหรอ ก็สวยอยู่แหละเนอะอีลอยหน้าลอยตาน่ะนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
เอาบ๊ายบายหน่อยนางสาวไทย
นางสาวไทยบายบายไง
อืม